أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความ สันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่ท่านพี่น้อง ผู้ติดตามรับชมรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการเสวนาการวิเคราะห์เจาะลึกด้วยกับหลักฐานเหตุผลในประเด็นต่างๆนะครับเราก็ยังอยู่ในประเด็นที่เกี่ยวกับการให้ยึดมั่นในแนวทางสลัฟท่านพี่น้องเราเนี่ย ผมกับอาจารย์อามีนคุยกันไว้ว่าเราจะรณรงค์พูดถึงสลัฟทำไมรู้ไหมพี่น้อง ตอนนี้เนี่ยท่านพี่น้องหลายคนไปพูดกันแล้วนะ ว่าเฮ้ยเราไม่เคยได้ยินการพูดถึงสลัฟมาก่อนเลยสร้างเป็นกระแสให้คนพูดสลัฟสลัฟสลัฟไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย พี่น้องหลายคนไปพูดแล้วพี่น้องหลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้ายึดในแนวทางสลัฟนี่มันก็จบแล้วมันล็อกไว้หมดทุกด้านแล้ว มันดิ้นไม่ออกแล้วอ่ะขังอยู่ในกรอบสลัฟเนี่ยจบแล้วใครจะเพี้ยนออกจากสลัฟเนี่ยรู้เลยว่าเพี้ยนทันทีรู้เลยว่าผิดทันที เพราะฉะนั้นแนวทางสลัฟเป็นแนวทางที่นบีเนี่ยรับวะฮีมาจากอัลลอฮ์อีกทีหนึ่งให้การันตีว่ายุคสลัฟเป็นยุคที่ปลอดภัยที่สุดเป็นยุคที่มีความหนาแน่นของความรู้เป็นยุคที่มีอุลามะที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในศาสนามากที่สุด นี่คือยุคสลัฟท่านพี่น้อง เป็นยุคที่อัลลอฮ์สัญญาว่าเป็นยุคที่ปลอดภัยที่สุดเป็นยุคที่ อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องมากที่สุดในแนวทางของอุลามะในยุคสลัฟถ้าพี่น้องก็ไปพูดไปกระแสเลยนะถ้าพี่น้องมันได้ผลแล้วแต่ว่าการที่จะทำอะไรให้เป็นกระแสพี่น้องต้องใช้เวลาพูดนานๆพี่น้องก็เอาไปพูดต่ออย่าให้ผมกับอาจารย์อามีนพูดสลับสลับสลับพี่น้องก็ไปสลีปนะ ก็ไม่ได้อะไรเลยสลีปสลีปสลีปหลับหลับหลับอย่างเดียวเลยสลับหลับเลย สลับกันอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ไปช่วยไปพูดต่อด้วยว่าแนวทางสลัฟเป็นแนวทางที่เราจะต้องยึดเป็นแนวทางที่นบีการันตีสัญญาเอาไว้นะพี่น้องไปพูดกัน แนวทางที่บิดเบือนทั้งหลายท่านพี่น้องสังเกตนะอาจารย์หลายคน ที่ไม่ยึดแนวทางสลัฟจะบอกโอ้ยพวกนี้มาพูดอะไร นะฮูสรบผันยังไม่ถูกเลย เรียนนะฮูมากี่ปีเรียนสรบกันมากี่ปียังไม่ถูกเลยไม่ได้เรื่องเลยอย่ามาพูดเห็นไหมเขาไม่ได้โต้แย้งประเด็นที่เราโต้เขาเลยนะเขามาเบ่งนะฮูมาเบ่งวิชาไวยากรณ์อาหรับใส่มาเบ่งวิชาผันไวยากรณ์ใส่ เราตอบกลับไปง่ายนิดเดียวท่านพี่น้องตกลงอุลามาสลัฟเก่งนะฮูสรบไม่เท่าคุณใช่ไหม อุลามาสลัฟนี่เก่งวิชาไวยากรณ์อาหรับเก่งวิชาผันศัพท์ภาษาอาหรับเนี่ยเก่งไม่เท่าท่านใช่ไหม ท่านไม่กล้าตอบแน่นอนเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาเบ่งวิชานะฮูซอรอบใส่หรอกท่านกลับไปหาแนวทางซาลัฟดีกว่าว่าซาลัฟเขาทำกันไหมเพราะซาลัฟเป็นกลุ่มเป็นบุคหนึ่งอัลลอฮ์รับรองเอาสิสองอุลามาในยุคซาลัฟเป็นอุลามาที่มีความเชี่ยวชาญในศาสนามากที่สุดจะเอาไหมนบีรับรองใครจะเถียงนบี เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเบ่งนะฮูใส่แล้วซาลัฟเขาเก่งกว่าเราแน่นอนอยู่แล้วนะฮูนะอาจารย์เอา
ครับ
เชิญ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์มีประเด็นไหนต้องการจะนำเสนอไหมวันนี้
เรื่องนะฮูนี่สักหน่อยนะ
อาจารย์ฮูสักหน่อย
รู้สึกหมั่นไส้จริงเนี่ย คือพี่น้อง โต๊ะครูที่เป็นแนวเอาพูดตรงๆก็คือแนวคณะเก่าเนี่ย คือเวลาเถียงเราไม่ได้เนี่ย คือจะชอบตัดบ
ตัดบท
ทหาเรื่องทำลายเครดิต
ทำลายความน่าเชื่อถือ
พวกวะฮาบีนี่อะไรมาเดี๋ยวนี้แปลนู่นเดี๋ยวนี้ฟัตวาบิดาองบิดาเดี๋ยวนี้เมาลิดทำไม่ได้แล้วนะฮูนี่ไม่เท่าไหร่ที่เอรอบยังไม่เท่าไหร่พันคำกันยังไม่เท่าไหร่ ยกกันอยู่นั่นละกุลูบิดาอะตินดอลาละกุลกุลนี่เป็นอีดอฟัตไม่รู้อะไรของเขาคือเขาเรียก
ใช้ศัพท์เทคนิคสูง
ใช้ศัพท์เทคนิคมากมายให้ชาวบ้านโอ้โหโอ้โหคลัง
โอ้ขลังขลังขลัง
หารู้ไหมมันก็ที่ใช้ศัพท์นี้มันก็ไม่รู้เรื่องหรือเปล่า เขาเองรู้เรื่องหรือเปล่าเพราะว่าเวลาเขาใช้ทำเป็นศัพท์เขาก็ไม่ได้ให้คำตอบเหมือนกัน
ได้แต่พูดภาษาอาหรับออกมา
ได้แต่พูดภาษาอาหรับออกมา
อ๋ออาจารย์
เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วถ้าผมจะคือเขาเรียกว่า ผมถามหน่อยนะอาจารย์ชริฟ
จะถามอะไรผมล่ะ
คุณเนี่ยนะโอ้พวกวะฮาบีไม่เก่งนะฮูอย่างนั้นอย่างงี้ไม่รู้บาลากอไม่รู้วูหารอาหรับอะไรของเขาอะนะ
โอ้โวหารโวหาร
ผมถามหน่อยนี่ ผมไม่รู้นะฮูเนี่ย คุณยังโต้ผมไม่ได้นี่ถ้าผมรู้นะคุณไม่หงายหลัง ขอเล่นอย่างนี้กลับบ้างรู้สึกรำคาญเหลือเกิน
อัลลอฮ์เลยก็เพราะอะไรอาจารย์เพราะว่าเขาได้แต่เบ่งนะฮูแต่เขาไม่ได้โต้ประเด็นเราเลย
นั่นนะสิใช่แล้วประธานโทษชริฟโต๊ะครูบ้านเราที่นะฮูแม่นๆหลายคนเวลาอาหรับมานี่พูดอะไรไม่ได้
เอ้าพูดไม่เก่งพูดไม่เก่ง
คือพูดไม่เก่งคือเขาเรียกว่า คือบางเราก็เราจะยกตัวอย่างให้เปรียบเทียบว่าไอ้แม่นไวยากรณ์ไม่แม่นไวยากรณ์ยังไงมันไม่มีผลมากนักต่อการแสวงหาสัจธรรม
คือซาลัฟเขาวิเคราะห์มาแล้ว
เพราะท้ายที่สุดแล้วนัสเนี่ยตัวบทหลักฐานอัลกุรอานและซุนนะห์เนี่ยเรายืนยันมาตลอดว่าทั้งคุณและผมใครก็ตามวินิจฉัยเองไม่ได้
วินิจฉัยเองไม่ได้
ไปตีความอัลกุรอานหะดีษเองไม่ได้ เมื่อตีความกุรอานหะดีษเองไม่ได้เนี่ยคือมันจะเป็นเงี้ยอาจารย์ชริฟมันมีกฎอยู่ว่านักมุจตะฮิดหรือคนวินิจฉัยปัญหาศาสนาเนี่ยจะวินิจฉัยได้ต้องรู้ไวยากรณ์อาหรับขั้นสูง ทีนี้ปัญหาคือเราไม่ได้วินิจฉัยเอง
เราเอามาจากซาลัฟ
เราไปดูอุลามะซะลัฟเนี่ยที่เขาวินิจฉัยโดยนะฮงนะฮูกันมาหลายตลบแล้วเนี่ย มาพูดสั้นๆง่ายๆให้เข้าใจ
ให้ชาวบ้านเข้าใจ
ใช่เช่นอิหม่ามชาฟีอีพูดว่าบิดอะห์มีสองแบบ ใช่ไหมบิดอะห์ชะรี กับบิดอะห์ภาษา
บิดาทาง
บิดอะห์ทางภาษา
ภาษากับบิดาทาง
ทางเขาเรียกว่าทางที่ขัดแย้งกับบัญญัติศาสนาเลย เนี่ยไม่ต้องเรียนคือไม่ต้องอาศัยนะฮูหัวแตกที่กว่าจะได้เข้าใจกับพูดอิหม่ามชาฟีอีอย่างเงี้ย เพราะอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยแกใช้นะฮูไปเข้าใจหะดีษอีกที
แล้วแกเป็นซะลัฟด้วย
แล้วก็เป็นสลัฟ
ท่านพี่น้อง
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะฮูไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือไอ้รู้นะฮูไม่เอาสลัฟ
อ๋อชัดชัดชัดเขาพูดดีเนี่ยอาจารย์เอาเดี๋ยวขอก๊อปปี้นะรู้นะฮูแต่ไม่เอาสลัฟ
เนี่ย เนี่ย
รู้สรอบรู้การผันคำอาหรับอย่างเจ๋งเลยนะแต่ไม่เอาสลัฟตรงนี้
รู้นะฮูไม่เอาสลัฟดุจดังตาบอดได้แว่น หัวล้านได้หวี
โอ้โห โอ้โห
สำนวนไทยนะเอาหวีมันไม่หวีอะไร
โอ้เนี่ยอาจารย์นะ
เอานะฮูมาแต่จะไปใช้ในหลักการโอเคภาษาอาหรับเป็นภาษาของอิสลามเป็นภาษากุรอานแต่เอาภาษาอาหรับมาแม่นภาษาอาหรับ แต่ไม่เอานะฮูซึ่งประทานโทษไม่เอาสลัฟซึ่งเป็นหัวใจของอิสลาม ก็เหมือนกับตาบอดได้แว่น
โอ้โหหัวล้านไทยหวี
หัวล้านได้หวีมันจะหวีอะไร
ไม่มีประโยชน์เลย
หวีทำอะไร ใช่ไหม
อาจารย์นี่มาบาลาก็โวหารคมคายนะวันนี้นะ
คือยกตัวอย่างอย่างนี้พี่น้องเนี่ยผมถามพี่น้องที่พูดภาษาไทยที่อ่านหนังสือภาษาไทยกขอพี่น้องรู้ไวยากรณ์ไทยไหมคำสมาสยังไงพี่น้อง
ไม่รู้
คำวาจกยังไง
อาจารย์ไม่รู้ผมคนไทยผมก็ไม่รู้
อาจารย์ชริฟไม่รู้คำสมาสและอาจารย์ชริฟอ่านหนังสือไม่ได้อาจารย์ไม่รู้คำสมาส
เฮ้ยผมอ่านรู้เรื่อง
นี่
เกี่ยวอะไรกันล่ะ
แหละเหมือนกันบางทีคือเน้นนะฮูมากๆเนี่ย
โอ้
คือเน้นแบบ คือถ้าไม่ถึงขั้นซีบาเวยหรืออิบนุกะซีรเนี่ยประมาณไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยแต่สลับ
คือเอาก็จริงคุณก็ไม่ได้เหมือนกันสรุปประเทศไทยสอนอะไรไม่ได้เลยอยู่กันต่อไป
สุดท้ายกลับไปหาสลัฟดีกว่าอาจารย์ง่ายเลยกลับไปพี่น้องเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูอาจารย์ผมยกตัวอย่างให้ดูคนที่บิดเบือนไม่เอาสลัฟดูบทเขาจะวินิจฉัยเองนะเนี่ยบทเขาอ้างว่าเขาจะต้องตามอุลามะ เขาไม่มีความสามารถวินิจฉัยแต่พี่น้องดูนะตัวครูประเทศไทยเนี่ย มูฮัมหมัดอาลีอะไรเนี่ยชื่อเนี่ยไม่รู้นามสกุลหรือเปล่ามูฮัมหมัดอาลีเนี่ยบทจะวินิจฉัยเองนะโอ้โหตั้งตัวเป็นนักวินิจฉัยเขาบอกว่าไง เขาบอกว่าเนี่ย ท่านนบีเนี่ย ละหมาดญะนาซะห์ไม่ทัน แล้วท่านนบีก็ไปละหมาดที่กุโบร์ฝังไปแล้ว ท่านนบีตักบีรท่านนบีอ่านอะไรตอนแรกเลย
ฟาติฮะห์
อ่านฟาติฮะห์กุรอานป่ะนี่ไงอ่านกุรอานที่กุโบร์ได้ โอ้ท่านพี่น้องโอ้เป็นเล่นไปนะเนี่ย
นั่น น่ะสิมองแยกส่วนหมด
เห็นไหม เอาแน่มาท่านพี่น้องเนี่ยท่านนบีไปละหมาดญะนาซะห์แต่ไปไม่ทันแล้วท่านนบีก็ไปที่กุโบร์ฝังเสร็จแล้วท่านนบีก็ตักบีรแล้วอ่านอะไรฟาติฮะห์นี่ไงฟาติฮะห์เป็นกุรอานไหมนี่นบีอ่านกุรอานที่กุโบร์แล้วเอามาเป็นหลักฐานอ่านกุรอานที่กุโบร์ได้เลยเฮ้
เฮ้ยนั่นแหละ
เห็นไหม
อยู่กันอย่างนั้นแหละ
นี่ไงตั้งตัวเองเป็นนักวินิจฉัยแต่ตัวเองปากบอกว่าตัวเองจะเป็นคนตาม
อยู่กันอย่างนั้นแหละเป็นหลักฐาน นั่นนะสิ
ถามว่ามีสลัฟสักคนไหมเอาไอ้การกระทำนบีตรงนี้ฟาติฮะห์ตักบีรแรกของละหมาดคนตายเนี่ย
สลัฟเนี่ยไม่มีอย่าว่าแต่สลัฟอาสาวันหลังสลัฟมาก็ยังไม่มีเลย
หลังสลัฟก็ยังไม่มีไอ้เหมือนไอ้ตะขัว
ตะคุ
มูฮัมหมัดอาลีเนี่ย
คือที่วินิจฉัยหะดีษต้นนี้ออกอย่างนี้สาว่าราวๆฮิจเราะห์ที่พันกว่าแล้ว
พันกว่าแล้วสมัยเราแล้ว
ไม่รู้ท่าน ไม่รู้ว่าท่านอิบนูอาบิดีนหรือเปล่ามัซฮับฮานะฟีนะคนแรกๆหรือเปล่าพูดอย่างเงี้ยนะถ้าจำไม่ผิดนะ
เห็นไหม ท่านพี่น้องดูดิเขาดูถูกอุลามะสลัฟนะอุลามะสลัฟเป็นอุลามะที่อัลลอฮ์รับรองท่านนบีรับรองเป็นปราชญ์ที่ อยู่เป็นกลุ่ม300 ปีเนี่ยอุปาทไม่รู้กี่พันคนเนี่ยเขาคิดไม่ได้เลยหะดีษตนนี้ที่นบีไปละหมาดญะนาซะห์ที่กุโบร์
คือ อาจารย์ชริฟผมดูคลิปวิดีโอหนึ่งมาวันนี้ มีพ่อมดตัวหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่พ่อมดสิ
ใช่
หมอผีตัวหนึ่ง
หมอผี
เขาเรียกหมอผีอะห์มัดฮัสซันซักกอฟเนี่ย
อ่า
คนนี้เป็นแกนนำของพวกที่แนวคณะเก่าและอยู่อียิปต์
อ่า
คือเขาด่าว่าบีที่ไม่ยอมทำเมาลิดเนี่ยพูดปลุกเราแต่ เขาเรียกว่าโกหกทั้งนั้น
ยังไงอาจารย์ว่าเขาโกหก
ยังไงหมายถึงว่าเขาบอกว่า คือตั้งแต่ฮิจเราะห์ที่400เป็นต้นมาอะไรของเขาอะนะ
อ่า
เป็นหลายศตวรรษแล้วที่เมาลิดได้ถูกตั้งมาไม่เคยมีใครบอกเมาลิดทำไม่ได้ แล้วเขาก็ยกชื่ออุลามะตั้งมากตั้งมายอิบนุฮะญัรนาวาวีอิบนุกะซีรใครต่อใครบอกว่าเมาลิดทำได้หมด
ไม่ใช่สลับเลยยกมือ
แต่ คนแรกที่บอกเมาลิดทำไม่ได้อิบนุตัยมียะห์อิบนุอับดุลวะฮาบอัลบานีพวกเนี้ย
โอ้โหเช็ค
อุลามะผู้ยิ่งใหญ่อัลเลมนะฮัวอัลเลมซะลัฟแล้วทำไมไม่พูดล่ะซะลัฟ300ปีแรกที่อัลเลมกว่านู้นเนี่ย
เขาไม่ทำกัน
เขาก็ไม่ทำ
ทำไมไม่พูดจบทีเดียว
เนี่ยประเภทที่บรรยายสร้างภาพหลอกชาวบ้าน
สร้างภาพแล้วจะไปน้องใช้สลับฟันชั่วขาดสองท่อนเลยไม่เหลือเลยใช่ไหม
เนี่ยนะสิ นั่นนะ
เนี่ยคนพวกนี้เวลาพูดอะไรสร้างภาพจะยกผู้รู้ที่ เขาเรียกว่าไม่พ้นยุคสลับมาแล้วอ่ะ แต่ไปยกให้มันยิ่งใหญ่ไปน้อง
ให้มันยิ่งใหญ่
พี่ยองถามเลยอุลามาในยุคสลับ300 ปีอุลามาไม่รู้กี่พันคนเนี่ยกระจุกอยู่ตรงนั้นน่ะ
อาจารย์ชริฟมองง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าว่าบ้านเราเนี่ย มีโปเนาะก็เยอะมีสถาบันศาสนาก็เยอะ
อืม อืม
หนังสือที่ใช้สอนที่เห็นไม่ค่อยมีหนังสือยุคสลัฟกัน
นะ
ไม่ค่อยมีไปนู่นในยุคนะจะ700 800นะ
อืม
ใช่ไหมอย่างเช่นเวลาพูดถึงหนังสืออะกีดะห์ ถ้าภาคใต้หน่อยก็ไม่รู้ หนังสือ ฟาริดอห์ก็มีหนังสือ ปาริไซอะไรไม่รู้ตั้งหลายแหล่กันนะ
คือเอางี้ดีกว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้เอาสลัฟมาสอน
ทำไมไม่เอาคอลกุอัฟอาลุลอิบาดของอิหม่ามบุคอรีหนัง
บุคอรีในยุคสลัฟเลย
นั่นนะยุคสลัฟทำไมไม่เอาหนังสือพวกนี้ล่ะ
อาจารย์อามีนถามคำถามได้ดีนะทำไมบ้านเรานี่จะสอนอะกีดะห์เนี่ยถ้า
เดี๋ยวอะกีดะห์ก็หนึ่งแล้วนะฟิกก็ฟิกรุ่นหลังสลัฟอีก
อาจารย์ ถ้าอ้างว่าตัวเองจะตามสลัฟซึ่งกลุ่มที่ไม่อ้างว่ากลุ่มที่ไม่เอาสลัฟเนี่ยอันนี้เป็นที่รู้กันหลงผิดแน่นอนอยู่แล้วออกจากแนวทางเลยนรกรออยู่ว่าง่ายๆ
อย่างเช่นสลัฟเนี่ยยังไม่มีใครบอกเลยหะดีษดออีฟในภาษาคนยุคปัจจุบันนะ
อืม
ใช้ไม่ได้ไอ้ประทานโทษเอามาใช้เรื่องฟาฎออิลุลอามาลเรื่องคุณความดีได้
เออ
ก็มาเอานู่นฮิจเราะห์ที่600กว่านะอิหม่ามนะวะวี
อืม
อย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
เมาลิดก็เหมือนกันก็ฟัตวากันว่าเมาลิดทำได้กันหลังสลัฟเป็นต้นมา
หลังสลัฟมาถ้าพี่น้องอย่าหลงกับอะไรที่มันหลังสลัฟนะให้พี่น้องอย่าไปหลงกับอะไรที่มันหลังสลัฟนะ
นั่นแหละแล้วก็จะมาพูดพวกวะฮาบีไม่เอาอิหม่ามซีมัซฮับไม่เอานู่น
นั่นแหละ
อิหม่ามชาฟีอีบอกว่าวาญิบปิดหน้าเปิดไม่ได้จะเอาไหมหนึ่งใช่ไหม
อืมนั่นน่ะสิ
อิหม่ามชาฟีอีนี่ต่อต้านเสียงเพลงรุนแรงมากถึงขนาดชะฮาดะห์ถูกปฏิเสธเลยใครจะพึงพอใจเสียงเพลงเอาไหม
เอาไหม
เนี่ย
นั่นน่ะสิ ทำบุญ3 วัน 7 วัน 40 วันนะ
ไม่มี
คือไม่รู้จะพูดกันยังไงแล้วถ้าพี่น้องคืออาจารย์เดี๋ยววันหลังเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าคือพี่น้องหลายคนรู้แล้วมันไม่มีสลับอ่ะ
นั่นน่ะสิ นั่น
แต่ที่ยังทำอยู่เนี่ยยังทำใจไม่ได้
นั่นนะ
ทิ้งของเก่าไม่ได้ทำมานาน มันต้องค่อยๆเลิกเหมือนบุหรี่อ่ะต้องค่อยๆเลิก ค่อยๆค่อยๆถอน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 
บุหรี่นี่ยังค่อยถอนได้นะเพราะบุหรี่ไม่ได้เป็นบาปใหญ่นะ
บิดานะ มันเป็นจะบิดานะ
ไม่ได้เป็นบิดอะห์
บิดานะมันยิ่งกว่าบาปใหญ่นะ
ใช่
ถ้าพี่น้องต้องไปคิดดูนะจะไปอ้างตรรกะเรื่องบุหรี่ไม่ได้ขณะบุหรี่ยังค่อยถอนทีละนิดทีละนิดทีละนิดเลย
นั่น น่ะสิ
จะมาใช้กับเรื่องบิดาเนี่ยบิดามันบาปใหญ่ยิ่งมันไม่ยิ่งกว่าบาปใหญ่นะการทำอุตริกรรมในศาสนาเนี่ยบาปยิ่งกว่าบาปใหญ่
คืออาจารย์ชริฟสิ่งที่เป็นสุนนะห์นบีเนี่ยที่มีอยู่ก็ทำกันไม่ไหวแล้ว เยอะแยะอยู่แล้ว
ครับ
จะไปสุ่มเสี่ยงก็ได้จะไปสุ่มเสี่ยงทำในสิ่งที่เป็นบิดอะห์
อาจารย์ผมเนี่ยได้ยินมากับหูตัวเองเลย
ให้มันได้อะไร
ทำบุญคนตายเราก็ไม่รู้นบีไม่ทำเราก็รู้แต่เราเผื่อไว้เผื่อถึง
เผื่อไว้นะ
เผื่อผมได้ยินกับหู อาจารย์จะโต้อะไรสมมติเป็นอาจารย์จะโต้อะไร
คือ
เผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อถึง
สมมติโต้ไปมันฉลาดไม่อาจารย์ชริฟอย่างนี้
ทำไม
เราเนี่ยเวลาจะลงทุนเนี่ยนะ ไอ้ที่แบบสมมติอาจารย์ชริฟจะลงทุน 80% เจ๊งอาจารย์ชริฟจะลงทุนไหม 80% 80% เจ๊ง
ไม่ลงอ่ะ
ไม่ลงทุนแต่ว่าเวลาเจ๊งไม่ได้ไปนรกหรอก ใช่ไหมแต่ไอ้นี่เรื่องบิดอะห์นี่เหมือนกัน 90% อาจารย์ชริฟ
เจ๊ง
มันมีสองทางหนึ่ง ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยผลบุญไม่มี
สอง
สองได้บาปตามมา
บาป ท่านพี่น้องคื
แล้วก็จะเผื่อทำอะไรอาจารย์ชริฟ
อท่านพี่น้องคือคนที่ผมได้ยินนะสาบานต่อแล้วทำเผื่อไว้ถ้าพี่น้องถามกลับแล้วตกลงสลับไม่เผื่อกันเลย สลับเนี่ยทำอะไรไม่เผื่อกันบ้าง
เอาเงี้ยพี่น้
ใช่ไหม อัลลอฮฺอักบัร
องละหมาดวันละ5 เวลา ใช่ไหมพี่น้องกลัวไม่สมบูรณ์พี่น้องก็โอเคตามซุนนะห์เนี่ยเราละหมาดซุนนะห์ต่อ เอายังไม่พอเดี๋ยวมันน้อยไปละหมาดซุนนะห์ ละหมาดอะไรก็ได้คิดค้นขึ้นมาเผื่อให้อัลเลาะห์
นั่นน่ะสิ
หรือเอาที่เป็นวาญิบเนี่ย เอาสักแถมให้อัลเลาะห์ในสัก 7-8 วักตู
อาจารย์งี้ดีกว่าตรรกะเอาตรรกะนี่ว่าละหมาดฟัรโดซูรีไปแล้วเนี่ย
เผื่อมั้งกัน
สาวมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละหมาดซูรีอีกรอบนึง
ละหมาดไหม
เผื่อว่ามัน
ไม่ จารย์ชริฟอย่าถ้าไปเล่นอย่างนี้นะมีบางพวกนะ
ละหมาด3 รอบอาจารย์
ไม่ใช่เดี๋ยวจารย์ชริฟอย่าถ้าไปเล่นอย่างนี้มีบางพวกผมเคยเจอนะเขาบอกว่าอุลามะตะซอวุฟเนี่ยอุลามะซูฟีเนี่ยถ้าไม่คุชัวนี่ละหมาดไหม
ทำไมอ่ะ ทำไม
เดี๋ยวอาจารย์ชริฟไปพูดแต่ถูกใจก็เองนะเนี่ย
โอ้โห เรา ละหมาดใหม่มันสัก5เวลาอย่างละ5 5 5 5 5ไปเลยดูสลับก็ไม่มีอย่างเงี้ย
ใช่
แต่มาถ้าเป็นน้องเพราะฉะนั้นไอ้ที่อ้างว่าเผื่อไว้นะ คือไป
ละหมาดเผื่อโลกหน้านะ
ทำบุญคนตายเผื่อถึงคือกลับไปหายุคสลับจบ สลัฟเขาเข้าใจศาสนาดีก็แล้วถ้าเขาเผื่อนะเขาเผื่อไว้เป็นแบบอย่างให้เราทำตามแล้วอาจารย์ ถ้าสลัฟเขาจะคิดว่าเผื่ออย่างที่คนเหล่านี้อ้างสลัฟเขาจะทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าเผื่อเอาไว้นี่สลัฟไม่ทำเนี่ยศาสนาคุณคืออุตริชัดๆเลยมานั่งบอกเผื่อเผื่อเนี่ยมันฟังไม่ขึ้นเลยแม้แต่น้อยอาจารย์
ใช่คือแล้วที่สำคัญนะอาจารย์เชอรีฟ คือเรื่องใดก็ตามแต่เนี่ย
อืม
อย่าว่าคือในหมู่สลัฟเองมันก็มีความเห็นที่แตกต่าง
อืม
ใช่ไหมสลัฟบางคนในความเห็นอาจจะ คือความเห็นขัดกับหะดีษโดยตรง
สมมุตินะอยู่ในยุคสลัฟใช่ไหม
ใช่สลัฟมีไม่ต้องสมมุติละมีอาจารย์เชอรีฟความเห็นหลายความเห็นขัดกับหะดีษโดยตรง
มีมี อืม
ตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยผู้ที่ศรัทธาและยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยก็จะต้องทิ้งความเห็นของชาวสลัฟที่เห็น โทนโทอยู่แล้ว
ไม่อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์คือ
ผมอะไรจะกระเถิบแล้วอะไรจะกระเถิบ
ไม่อาจารย์กำลังจะบอกยุคสลัฟเนี่ยคือมีฝ่ายที่เห็นค้านกับหะดีษชัดๆกับฝ่ายที่เขาตรงกับหะดีษ
ก็มี ใช่ใช่อุลามะยังสั่งเสียยังเน้นย้ำเสมอว่าแม้กระทั่งสลัฟเนี่ยเราก็จะไปเอาแบบหูหนวกตาบอดทุกคนก็ไม่ได้
ก็ต้องเลือกอีก
ก็ยังต้องเลือกและจะนับประสาอะไรหลังสลัฟแล้ว
นี่ โอ้หลังสลัฟรับภาษาแล้วพี่น้องขนาด
นั่นเลย
ในยุคสลัฟเนี่ยอุลามะในยุคสลัฟเองเนี่ยยังเน้นและให้กรองด้วย
ใช่
ให้กรองอีกทีนึง
ให้กรองอีกที่เพราะว่าในหมู่สลัฟก็มีคนที่เป็นเขาเรียกแนวนักฟิกพี่น้องต้องเข้าใจนิดนึงจะมีอุลามะที่เป็นพวกนักฟิกพวกฟุกฮะเนี่ยพวกปลีกย่อยวินิจฉัยปลีกย่อยเนี่ยเป็นนักฟิกแต่ไม่ใช่นักหะดีษ
โอ้โห อืม อืม
ตัดสินหะดีษไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
อืม
คือหมายถึงความรู้ที่จะวิพากษ์วิจารณ์สายรายงานอะไรไม่ซอฮ์อะไรซอฮ์เนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้น
ครับ
ก็จะชอบไปหยิบเอาหะดีษที่ไม่ซอฮ์มาฟัตวา
หะดีษที่เชื่อไม่ได้
หะดีษที่เชื่อถือไม่ได้
อืม
ทีนี้มันก็เลยเป็นว่าโอเคมันก็เป็นความเห็นหนึ่งของซะลัฟที่แตกออกมาจากหะดีษที่ดออีฟ
อืม
แต่ผมถามหน่อยถ้าซะลัฟที่ฟัตวาหะดีษที่รู้อยู่แล้วหะดีษนั้นดออีฟ เขารู้ เหมือนคนรุ่นหลังรู้ว่าหะดีษต้นนั้นดออีฟท่านคิดว่าเขาจะเอามาใช้อีกเหรอ
เขาจะเอาไหม ไม่เอาไอ้
เขาก็ไม่เอา
คือพี่น้องผมบอกอยู่โดยตลอดว่าพวกที่บิดเบือนทำบิดอะห์อุตริเนี่ยชอบเอาความผิดพลาด
ของอุลามา
ของอุลามามาเป็นหลักฐาน
ใช่
อุลามาผิดพลาดวินิจฉัยหะดีษพลาดเนี่ยนะเอาหะดีษที่เขาเชื่อว่ามันเป็นหะดีษที่เชื่อถือได้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยไปตรวจแล้วเนี่ย ตรวจด้วยอุลามาไม่ใช่ตรวจด้วยเราตรวจด้วยอุลามาที่เก่งกว่าด้วยซ้ำไปตรวจแล้วเป็นหะดีษที่เชื่อไม่ได้เนี่ย ตกลงเนี่ยถ้าอุลามาคนนั้นเนี่ยเขารู้ว่าหะดีษมันเชื่อไม่ได้เขาก็คงไม่วินิจฉัยปัญหาศาสนาอย่างนั้นหรอกแต่ไอตัวเราเนี่ยมันรู้ของถูกและยังจะไปเอาความผิดพลาดของอุลามานะมาเป็นหลักฐาน สนับสนุนการกระทำบิดอะห์ของตัวเองอีก
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมอาจารย์
มันจะไปเอาอะไรตรงนั้นใช่ไหม
จะไปเอาอะไรเพราะฉะนั้นเนื่องด้วยเหตุนี้ท่านพี่น้องก็ต้องยึดจับทางให้ดีวิเคราะห์ดูให้ดีว่า แนวทางไหนเป็นแนวทางสลัฟ
คืออาจารย์ชริฟนิดหนึ่งว่าอัลลอฮ์จึงได้พูดไงอัติอุลลอฮ์วะอัติอุรรอซูลวะอูลิลอัมริมินกุมใช่ไหมเชื่อฟังอัลลอฮ์เชื่อฟังรอซูลและเชื่อฟังบรรดาผู้นำของท่าน
อืม ครับ
ฟะอินตานาซะตุมฟีชัยอินฟะรุดดูฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลแต่ถ้าเรื่องศาสนาเจอความขัดแย้งกันเนี่ย
อืม
อัลลอฮ์ก็ต้องการให้เราเนี่ยมีความเป็นอิสระที่ข้ามไปยังนบีให้ได้
อืม
โดยทิ้ง การยึดติดกับผู้รู้ไป
อ๋อ
ใช่ไหมโดยทิ้งการยึดมั่นอยู่กับทัศนะผู้รู้ที่เรามีความสามารถจำแนกแล้วว่าเนี่ยเป็นทัศนะที่อ่อนมาก
ครับ
แต่ถ้าคนที่ชาวบ้านไม่มีความสามารถจะจำแนกแล้วก็ไม่เอาผิดอะไรกัน
อืม
อย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องกูนูซุบฮีอย่างเงี้ยจริงอยู่อิหม่ามชอฟีอีมีทัศนะ
อืม
ว่าวาญิบกูนูด
กุนูตซุบฮีเลย
ใช่กูนูด ทุกเช้า
ซุบฮี
แต่เมื่อมันวิเคราะห์ทางวิชาการแล้ว
อืม
ว่าน้ำหนักมันอ่อนมันไม่มีฟังไม่ขึ้น
อืม
ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยและรับรู้ว่าน้ำหนักมันอ่อนก็จะเป็นจะต้องละทิ้งไปสู่สุนนะห์นบี
ครับ
ส่วนผู้ที่ไม่ถึงการที่จะสามารถที่จะจำแนกได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เนี่ยเรากำลังจะสอนอย่างนี้
อืม ครับ
ครับ
คือเรากำลังจะบอกว่าแม้กระทั่งในยุคสลัฟท่านพี่น้องก็ต้องกรอง
ใช่
ไอ้พ้นยุคสลัฟแล้วเนี่ย bye bye เลยเลิกพูดไปได้เลยพี่น้อง
กรองได้สุดความสามารถพี่น้องก็ต้องกรอง
กรอง คือในกรณีที่สลัฟเนี่ยเขาผมบอกแล้วนะท่านพี่น้องอะกีดะห์เนี่ยหลักความเชื่อเนี่ยสลัฟไม่ขัด
ไม่ต้องกรองนะเนี่ย
ไม่ต้องกรองสลัฟเป็นทางเดียวกันเลยแต่ไอการข้อ3เนี่ยข้อ3คือหลัก1ก็คือหลักอะกีดะห์ความเชื่อ2แนวทางสลัฟก็ไม่ขัด3เนี่ยไอข้อที่3เนี่ยสลัฟจะขัดกันคือหลักปฏิบัติ หลักปฏิบัติเนี่ยสลัฟอาจจะวินิจฉัยมองหลักฐานต่างกันบางคนอาจจะเจอหลักฐานตรงๆสลัฟบางส่วนอาจจะไม่เจอหลักฐานตรงไปเจอหลักฐานอ้อมก็เลยคว้าหลักฐานอ้อมเอาไว้ก่อนตรงเนี้ยสลัฟเองเนี่ยเขายังบอกให้เรากรองเลยขนาดในยุคสลัฟเนี่ยนะที่เราบอกพี่น้องให้ไปยึดยุคสลัฟเนี่ยสลัฟเองเนี่ยเขายังบอกให้เรากรอง ทัศนะที่มีน้ำหนักและให้ยึดทัศนะที่มีน้ำหนักในหมู่สลัฟเองเลยนี่ในเรื่องฟิกในเรื่องภาคปฏิบัติ
อืม
นะครับและนับภาษาอะไรกับที่พ้นยุคสลัฟไปแล้วเนี่ย ที่สลัฟเขาไม่มีเลยเนี่ยแล้วเรามาทำกันเนี่ย ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะท่านพี่น้องคือท่านพี่น้องหลายคนรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ได้ แต่ท่านพี่น้องก็นึกเอาไว้นะว่าเราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม
ท่านพี่น้องเราเนี่ยอยู่บนโลกดุนยาสะดวกสบายมีความสุขไม่ถูกกดดันแต่อย่าลืมนะเวลาเข้าไปถึงกูโบสแล้วจะถูกกูโบสบีบเนี่ยมันไม่คุ้มกันนะ
อืม
มันไม่คุ้มกันอยู่บนโลกนี้ไม่ต้องการถูกกดดันเพราะเปลี่ยนไปเป็นสุนนะแต่เข้ากูโบสแล้วถูกกูโบสบีบมันก็ไม่คุ้มกันก็ขอฝากเอาไว้จากลาไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์